สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ สวัสดี FC APK ครับ วันนี้ผม APK ครับมารีวิวชุดไฮดรอลิก ใส่รถ1:20นะครับ หรือว่ารถไฮดรอลิกยี่ห้อ huina 1580 นะครับ ตัวนี้เป็นชุด Compact Package เลยนะครับ เรียกว่าครบชุดเลย มีตั้งแต่รีโมทชุดไฮดรอลิก boom arm กระบอกไฮดรอลิก เรียกว่าเป็นทั้งชุดที่สามารถยกใส่ในรถแล้วก็ ประกอบติดตั้งเข้าไป แล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปัจจุบันนะครับ รุ่นปัจจุบันที่เราทำให้ลูกค้าอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวดูกันทีละส่วนนะครับ ในชุดที่เป็นชุด ครบชุดเลยนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์หลักๆอยู่ 3 ส่วนนะครับ มีรีโมท มีชุดระบบในตัวรถนะครับ ก็คือชุดนี้แล้วก็ชุดที่เป็น boom arm มุ้งกีกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ก็คือตัวบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีโมทกันก่อนนะครับ ตัวรีโมทนี่ ปัจจุบันก็จะใช้เป็นรีโมท Radio Link AT9S เป็นรุ่นนี้นะครับ พร้อมกับโม stick ด้านหลังตัวเดิน stick ตัวเดินให้ แล้วก็เซตรีโมทเบื้องต้น เซตรีโมทเบื้องต้นเป็นระบบวาล์ว3ช่องนะครับ เซตรีโมทเบื้องต้นไปให้ พร้อมกับ receive R9D นะครับ เล็บค่อนข้างเลอะนิดนึงนะครับ เลอะสี ตัวต่อมานะครับเป็นชุด ที่เราใส่ในตัวรถ ชุดที่ใส่ในตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาเป็นบล็อกที่สามารถยกลงตัวรถได้เลย ครับ ประกอบชุดไฮดรอลิกแล้วก็วายสายทั้งหมดไว้ข้างในแล้ว ที่ตัวแผ่นรองด้านล่างนะครับ ก็จะสามารถลงกับตัวบล็อกในรถรุ่น 580 หรือ 1580 ได้พอดี จริงๆบล็อกนี้ลง 1580 ได้พอดีเป๊ะนะครับ ตัดในจุดที่ติดออก ส่วนในรุ่น 580 รู้สึกว่าจะติดในส่วนของลำโพงนะครับ จะต้องเอา ตัวลำโพงออกด้วย ด้านหน้าก็จะมีข้อต่อชุดนี้นะครับ ข้อต่อสำหรับ สายไฮดรอลิก ส่วนที่ตัว ปั๊มตัวถังนะครับ ก็มีการติดตั้งแล้วก็วายสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะส่งลูกค้าเนี่ยผมก็จะทำการเซตรีโมทเบื้องต้นไปให้ นะครับ มี control valve นะครับ servo ที่ใส่รุ่น standard เป็น MG92B นะครับ เป็นตัว boom arm มุ้งกี นะครับ ตัวนี้เป็นงานเหล็กนะครับ เป็นงานเหล็กขึ้นใหม่ สีที่ใช้พ่นเป็นสี 2K นะครับ สี 2K สีกึ่งแห้งช้า เรียกว่าพ่นเสร็จก็มีความเงางามอยู่ในตัวเลยนะครับ กระบอกไฮดรอลิกในรุ่นใหม่นะครับ ตัวกระบอกไฮดรอลิกเราก็จะทำการเดินท่อทองเหลืองให้แบบนี้นะครับ สาเหตุที่เดินท่อทองเหลืองให้ก็เพื่อป้องกันการรั่วซึมจากข้อต่อ fitting ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราก็แก้ปัญหายอมรับว่ามันมีปัญหาในรุ่นแรกๆล็อตแรกๆก็คือรั่วตรงข้อต่อ fitting นะครับ ในบริเวณนี้ที่เป็นข้อต่องอ 90 ตอนนี้ก็ใช้วิธีการเดินท่อเหมือนรถรุ่นใหญ่ๆ ก็แก้ปัญหาเรื่องการรั่วซึมบริเวณนี้ไปได้เลย นะครับ ก็ทั้งหลังบูมนะครับบริเวณหลังบูม ก็ทำการเดินท่อให้เหมือนกันนะกระบอกมุ้งกี ก็เดินท่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อสายให้แบบนี้เลย นะที่เหลือลูกค้าก็เพียงไป ต่อสายเข้ากับระบบ นะครับ แล้วก็ทำการเซตรีโมทอีกเล็กน้อยนะครับ เรื่องของ Reverse Forward แล้วก็ Sub Trim แค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถเล่นได้แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพูดถึงเรื่องการต่อสายวายสายให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไป นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของ APK ด้วยนะครับ สวัสดีครับ